สวัสดีครับ เบิร์ดโบพาเที่ยว เนี่ย นางตื่นตั้งแต่ตีห้ามาทำกับข้าวดูนาง ทำอะไรนะแม่
ฮะ
ทำอะไร
ขาหมู
ขาหมู ขาหมูอะไรที่ทำมะ
ขาหมูที่พี่ย่างอะแหละ
เนอะ
อะไรอะ
อะไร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 
อะไรเหรอ
เออ อืม